สวัสดีครับช่างเบิร์ดเสือ05ครับ ก่อนที่จะไปชมคลิปครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ โดยเฉพาะครับกดติดตามเพื่อ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับขอบคุณครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาดูอาการครับ อาการที่เครื่องสั่นนะครับสั่น เหมือนผีเข้าเลยครับเครื่องตัดหญ้าของ RBC 411 รุ่นนี้นะครับ เจ้าของเครื่องก็บอกว่าก่อนที่จะมีอาการครับก็มีเสียงดังแปลงๆครับอยู่ที่กกคัดตัวนี้ครับกกคัดครับ กกคัดครับผมจะเรียกกกคัดนะครับบางคนจะเรียกว่ากกหางครับ เอาเป็นว่ากกคัดนะครับผมจะเรียกว่ากกคัดเพราะว่ามันเป็นที่อยู่ของชามคัดนะครับ เดี๋ยวผมจะติดเครื่องให้ดูนะครับว่ามันสั่นขนาดไหนนะครับ สังเกตไหมครับสั่นครับ ครับสั่น ครับสั่นเป็นเจ้าเข้านะครับ ยิ่ง ครับยิ่งไปปลายนะครับยิ่งส่วนนี้นะครับยิ่งสั่นมากนะครับ ครับโอเคนะครับฟังเสียงดูอาการครับสั่น เป็นเจ้าเข้าครับตัดก็ไม่ได้ครับลักษณะแบบนี้นะครับ ลักษณะอย่างนี้ก็ ตัดไปก็มือชานะครับสั่นแบบนี้ครับ อาการสั่นนะครับของเครื่องก็มีหลายสาเหตุนะครับ ครับสาเหตุแรกนะครับให้ดูสาเหตุแรกก่อนนะครับ ก็เจอไม่ค่อยบ่อยนะครับสาเหตุแรกเกี่ยวกับการใส่ใบมีดครับ เมื่อวานก็มีลูกค้าครับ ลูกค้าประจำผมนี่แหละครับมาหาบ่อยครับ คิดถึงช่างยังไงไม่ทราบนะครับ จะมาบ่อยนะครับพ่ออยู่ใกล้ๆกันเนี่ยผมเรียกแกเป็นพ่อนะครับ แกเป็นครูที่เกษียณแล้วนะครับ แกซื้อเครื่องตัดหญ้าใหม่มาให้ผมประกอบ ประกอบก็เรียบร้อยทำอะไรเรียบร้อยก็ใส่ ใบมีด แกก็เปลี่ยนเป็นใบมีด ใบมีดวงเดือนนะครับเป็นเลื่อยฟันเลื่อยวงเดือน ก็ใส่แกไปตัดหญ้าอยู่พักหนึ่ง ทีนี้แกไปเปลี่ยนใบมีดครับไปเปลี่ยนใบมีดเองนะครับเอา ใบมีดที่เขามากับเครื่องครับที่เขาให้มากับเครื่อง แกใส่แล้วแกใส่ไม่ตรงล็อกนะครับ ใส่ไม่เข้าบาร์ไม่เข้าล็อกมันนะครับ ก็สังเกตง่ายๆครับการใส่ใบมีดไม่เข้าล็อกนะครับ เราก็สังเกตดู ครับดูที่ใบมีดนะครับดู ระยะสองข้างนี้ครับระยะห่าง นะครับสมมติระยะ ดูมุมนี้นะครับมุมนี้ครับมุมนี้นะครับ สองมุมนี้มันจะต้องเท่ากันครับถ้าใส่ตรงล็อกครับตรงล็อกของตัวเบ้ามันนะครับมันก็ ซ้ายขวาหรือว่ามันก็จะเท่ากันนะครับระยะมันจะเท่ากันครับ แกมาให้เมื่อวานผมก็ติดดูก็สั่นจริงครับเริ่มมาสังเกตดูใบมีด พอเครื่องใหม่มันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับมันไม่น่าจะ เกี่ยวกับแกนเพลาหรือเกี่ยวกับเป็นลูกปืนชามคัดไม่น่าจะมีปัญหานะครับก็มาดู ปรากฏว่าแกใส่ใบมีด ไม่เข้าร่องไม่เข้าล็อกนะครับ ก็แก้ไขด้วยถอด แล้วก็ใส่ให้แกใหม่ก็โอเคนะครับนี่ครับคือสาเหตุที่หนึ่งนะครับการสั่นอีกอย่างถ้าเป็นกับพวกหัวเกียร์นี้เป็นไปได้ไหมครับหัวเกียร์ส่วนมากก็จะไม่สั่นนะครับถ้าเราใส่ใบมีด ถูกใบมีดตรงล็อกนะครับ การเสียหัวเกียร์ก็คือเฟืองครับเฟืองจะรูดถ้าเฟืองรูดมันก็จะดังก๊าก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 นะครับ แล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้มันสั่นก็ หรือตัวแกนเพลา กับตัวบูชครับ บูชในก้านนี้นะครับ บูชในก้านนี่ก็สำคัญนะครับ ถ้าบูชขาดบูชฉีกหมายความว่ามัน บูชมันก็จะเป็นยางนะครับเป็นยางแล้วก็ ตัวบูชก็จะเป็นเหล็กครับ ยางจะหุ้มเหล็กอยู่นะครับแล้วก็ แกนเพลาใบมีดก็จะสอดเข้าไปนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าบูชตัวนี้มันขาดปกติก็ไม่ขาดง่ายนะครับ เพราะมันก็อยู่ในที่บังคับนะครับมันไม่ขาดง่ายนะครับ ถ้าเราหล่อลื่นแกนเพลานะครับ เอาจระบีทาครับก็ไม่ค่อยมีปัญหาครับ อีกปัญหาหนึ่งนะครับก็คือลูกปืน ตัวนี้ครับลูกปืนจะอยู่ตรงนี้ครับ เป็นลูกปืนชามคัดนะครับถ้วยครับชามคัดจานคัดก็แล้วแต่จะเรียกนะครับผมเรียกเอา ถ้วยคัดนะครับเป็นถ้วยเอาเป็นถ้วยนะถ้วยคัดกับลูกปืนถ้วยคัดตัวนี้แตกก็เป็นไปได้นะครับ อาการสั่นของเครื่องนะครับ อันดับแรกครับผมจะทดสอบ จะเอาชุดหัวเกียร์กับชุดใบมีดแบบนี้นะครับเอาไป ทดสอบกับเครื่อง ปกติที่มันไม่สั่นนะครับ จะไปทดสอบดูว่า หัวเกียร์กับใบมีดตัวนี้มีปัญหาไหมครับ ใบมีด มันได้ศูนย์ไหมหมายความว่าการได้ศูนย์ไม่ได้ศูนย์ของใบมีดครับถ้าเราประกอบดีแล้วครับประกอบตรงล็อกตรงอะไรมันแล้ว ถ้าอาการสั่นมันก็คือครับ อาการสั่นก็คือใบมีดสองข้างนะครับมันจะกินไม่เท่ากันนะครับมันจะเป็น เล็กข้างใหญ่ข้างประมาณนี้นะครับ นี่คือกรณีที่ว่าเราเปลี่ยนใบมีดใหม่แล้วใบมีดอันนั้นมันสึกไม่เท่ากันนะครับแต่ว่า ถ้าเป็นใบมีดที่เราใช้ประจำนะครับ ตัดประจำมันก็จะส่วนมากมันก็จะไม่มีปัญหาเรื่องนี้ครับเพราะว่าการตัดมันก็จะกินไปถ้าเท่ากันมันก็จะ balance ไปเองนะครับซ้ายขวา ครับซ้ายขวามันก็จะ balance ไปเองครับ กรณีที่สั่นหมายความว่าเราเปลี่ยนใบมีดใหม่แล้วใบมีดที่เรามาเปลี่ยนครับมันสึกไม่เท่ากันครับหรือว่าฝั่งนี้ เหลือเยอะฝั่งนี้เหลือน้อยอย่างนี้ครับมันก็จะสั่นเหมือนกันนะครับกรณีใบมีดนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะเอาไปลองกับเครื่องดีนะครับว่า มันจะสั่นไหมครับถ้าไม่สั่นเราก็ตัดปัญหาเรื่องใบมีดกับหัวเกียร์นะครับ เราก็จะได้ดูจุดอื่นต่อไปนะครับ ครับค่อยๆไล่ดูทีละจุดนะครับ ครับลองหมุนดูก่อนได้ครับมือหมุนดู ครับปกตินะครับไม่ตึกไม่ตักไม่สั่นไม่อะไรนะครับ ครับผมจะเอาหัว ที่มันสั่นที่มีปัญหานะครับมาพิสูจน์ กับ เครื่องนี้นะครับเครื่องนี้ไม่สั่นนะครับเครื่องอยู่ที่ร้านนะครับเครื่องผม ซ่อมไว้นะครับเครื่องนี้ ผมจะลองติดเครื่องดูนะครับว่ามันสั่นไหมครับ ถ้าไม่สั่นก็แสดงว่าหัวเกียร์กับใบมีดไม่มีปัญหานะครับมีปัญหาอยู่กับตัวก้านนะครับ ตัวก้านตัวเพลาครับตัวลูกปืนคลัตช์นะครับ เดี๋ยวจะลองติดเครื่องดูนะครับ ก็ครับ มีอาการนิดๆนะครับสะบัดหน่อยๆครับหัว แต่ก็ไม่มากเหมือน ตัวนั้นนะครับ นิดเดียวครับมีอาการนิดเดียวครับแต่ว่าถ้า เร่งรอบได้แล้วก็ น่าจะโอเคนะครับมันก็น่าจะเกี่ยวกับใบมีดด้วยนะครับ ลักษณะเหมือน เปรียบเหมือนไอ้ยางรถยนต์แล้วนะครับถ้า ไปทวงครับ ไปทวงล้อไม่ดีนะครับ เวลาวิ่งไปครับความเร็วระดับหนึ่งมันก็จะสั่นครับแต่ถ้าเพิ่มความเร็วขึ้นอีกระดับหนึ่งมันก็จะหายครับก็จะประมาณนั้นนะครับถ้า มันไม่ balance ครับการหมุน ของใบมีดหรือการหมุนของล้อไม่ balance ครับมันก็จะเป็นอาการแบบนั้นนะครับ ครับเดี๋ยวก็จะลอง ครับเอาใบมีดออกดูนะครับดูล็อกดูอะไรมันมีปัญหาอะไรไหมครับมัน มีอะไรไปขัดอยู่หน้าใบมีดไหมครับ มันทำให้ลักษณะเหมือน ใบมีดจะสั่นๆหน่อยๆนะครับ ใบมีดยาวก็มีปัญหากันนะครับมันจะ ถ้าอีกฝั่งหนึ่ง มันยู่มันแบบอย่างนี้ครับลักษณะปลาย ไอ้นี่มันจะเป็น ลักษณะไปโดนหินอะไรครับใบมีดมันก็จะงอสักหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาค้อนตีเอานะครับตีลองดัด ทั้งสองข้างครับข้างนี้ก็มีครับจะไม่หนักไม่เยอะครับข้างนี้เยอะกว่า แต่ที่ลองดัดแล้วก็ประกอบใส่ก็ลองใหม่นะครับ การบิดงอของมุมใบมีด ก็มีส่วนนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับไปมีดด้วยครับกลับไปมีดดู ครับที่ผมบอกตอนแรกว่าเมื่อวานที่ว่ามีลูกค้ามาหาผมที่ว่า เครื่องสั่นครับการสั่นก็เพราะว่าใส่ใบมีดตรงเบ้าครับลักษณะนี้ครับใส่เงี้ยไม่เข้านะครับดูครับ ไม่เข้าเบ้านะครับถ้าเข้าเบ้ามันต้องแบบนี้นะครับ เมื่อวานนี้ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะไม่เข้าบาเข้าเบ้านี่ครับ มันก็ทำให้ใบมีดสั่นนะครับ ก็เป็นได้หมดนะครับ อาการครับสั่นใบมีดสึกไม่เท่ากันครับใบมีด ยาว ใบมีดบินครับ ใบมีดงอครับ ทำให้การหมุนของ เครื่องของใบมีดนะครับของหัวเกียร์ ครับมีปัญหานะครับถ้ามันไม่ balance กันนะครับ จะลองติดเครื่องดูครับว่ามันจะสั่นมากสั่นน้อยกว่าเก่าไหมครับ หลังจากที่เราครับกลับใบมีดแล้วก็ ตีมุมใบมีดที่มันงอนะครับที่มันโยกมันงอครับที่ไปโดนลักษณะไปตัดโดนหินโดนอะไรนะครับ มันจะบิน แล้วก็งอนะครับ ผมตีให้มันตรงเลยนะครับ เสียงใบมีดเสียงหัวเกียร์หอนกันนะครับเดี๋ยวผมจะอัดจระบีนะครับ เพราะตอนเราเร่งแล้วเราเบามันจะ หอนนะครับมันจะคาง จาระบีก็มีนะครับยังจะเห็น จะอัดเพิ่มอีกหน่อยนะครับ แล้วก็ฝืดหน่อยๆนะครับโอเคนะ